ฝึกอ่านประสมคำสระอะ สระอา
ฝึกอ่านประสมสระอะ กออะกะ กออะกะ จออะจะ จออะจะ นออะนะ นออะนะ มออะมะ มออะมะ รออะระ รออะระ ปออะปะ ปออะปะ สออะสะ สออะสะ ตออะตะ ตออะตะ พออะพะ พออะพะ ยอ อะยะ ยอ อะยะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กออะกะ จออะจะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ปออะปะ สออะสะ ตออะตะ พออะพะ ยออะยะ ฝึกอ่านประสมสระอา กออากา กออากา ทออาทา ทออาทา ยออายา ยออายา งออางา งออางา ดออา ดา ดออาดา นออานา นออานา ตออาตา ตออาตา ขออาขา ขออาขา ลออาลา ลออาลา หออาหา หออาหา เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กออากา ทออาทา ยออายา งออางา ดออาดา นออานา ตออาตา ขออาขา ลออาลา หออาหา
เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆ นะคะ